ถ้าคุณเบื่อหัวขาตั้งที่ใช้งานอยู่นะครับไม่ว่าพอล็อกแล้วเนี่ยมันมีการเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าหัวใหญ่เกินไปหนักเกินไป ไม่ทนเกะกะขาดความแม่นยำนะครับลองใช้หัวเกียร์ของ Benro รุ่นนี้ดูครับ ไม่ว่าเราจะใช้งาน Landscape Macro Studio งาน Architect นะครับหรือไปงานที่เราต้องการความแม่นยำในการปรับตั้งหัวเกียร์ Benro GD-3WH ตัวนี้รับได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้หัวเกียร์ Benro รุ่นนี้ดูนะครับว่ามันมีจุดแข็งมีจุดอ่อนแล้วก็ใช้งานภาคสนามเป็นยังไงบ้างนะครับที่สำคัญก็คือใครที่เหมาะกับหัวเกียร์รุ่นนี้ครับ หัวขาตั้งกล้องสำหรับสายภาพนิ่งเนี่ยมันจะมีรูปแบบใหญ่ๆอยู่2แบบนะครับก็คือหัวบอล อันนี้มีข้อดีคือเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบานะฮะรับโหลดได้เยอะทำงานไวแล้วก็พกพาสะดวก จุดอ่อนนะครับมันจะอยู่ที่ความแม่นยำในการปรับตั้งเวลาที่เราล็อกเนี่ยมันจะมักจะขยับตำแหน่งเล็กน้อยนะครับถึงขยับมากขึ้นกับคุณภาพของหัวบอลนะครับ แล้วก็ไม่สามารถปรับกล้องในทิศทางใดทิศทางหนึ่งเพียงทิศทางเดียวได้นะครับหัวบอลจึงเหมาะกับงานที่ต้องการความรวดเร็วแต่ไม่เหมาะกับงานที่ต้องการความแม่นยำในการปรับตั้ง อันที่2ก็คือหัวสามทางหรือ panhead นะครับมันมีข้อดีคือความแข็งแรงรับน้ำหนักได้สูงมากนะครับมีความแม่นยำแล้วก็ปรับกล้องแต่ละทิศทางแยกออกจากกันได้เลยข้อเสียคือเกะกะแล้วก็น้ำหนักเยอะนะครับเหมาะกับการถ่ายภาพที่ต้องการความแม่นยำสูงมากๆส่วนหัวเกียร์ Benro เนี่ยนะครับมันเป็นการผสมผสานระหว่างความเล็กเบาความแม่นยำแล้วก็ความรวดเร็วในการปรับตั้งเข้าด้วยกันนะครับ หัวเกียร์ตอนนี้มันจะมี2ทรงนะครับคือแบบมีจุดหมุนอยู่ตรงกลางแบบหัวบอล แล้วก็จุดหมุนอยู่ด้านข้างแบบหัวแพนนะครับซึ่งผมมีใช้งานอยู่ทั้ง2แบบเลย คราวนี้เรามาลองดูฟังก์ชันและการใช้งานของ Benro GD-3WH หัวเกียร์ตัวนี้กันครับ ผมใช้หัวเกียร์ของ Benro ตัวนี้เนี่ยมาประมาณสัก 3 เดือนกว่าแล้วนะครับซึ่งคุณภาพจุดดีจุดด้อยเนี่ยได้ลองหมดทุกรูปแบบละหัวเกียร์ Benro GD-3WH เนี่ยเป็นหัวเกียร์แบบ 3 ทางนะครับทุกทิศทุกทางในการเคลื่อนไหวเนี่ยใช้เกียร์ในการเคลื่อนที่ทั้งหมด วัสดุเนี่ยเป็นแมกนีเซียมอลลอยนะครับซึ่งมันจะเบากว่าอลูมิเนียมอลลอยแล้วก็แข็งแรงกว่านะครับเห็นหน้าตาดูใหญ่ๆแบบนี้หนักแค่870กรัมนะครับแล้วก็รับโหลดได้สูงถึง6กิโล เริ่มจากฐานเนี่ยมันจะมีขนาด 52 มิลนะครับ แล้วก็ช่องติดขาตั้งเนี่ยสามารถติดกับสกรูขนาด 3/8 นิ้วได้ ถัดมาจะเป็นตัวแพน 360 องศานะครับ มีสเกลบอกองศามาให้ การปรับมันจะมี 2 จังหวะนะครับ วงแหวนด้านในเนี่ยพอเราบิดตามเข็มค้างไว้ มันจะสามารถหมุนหัวยาวๆได้เลย พอจะล็อกนะครับ เราก็ปล่อยนะ สปริงมันจะดีดกลับเอง แต่ถ้าเราจะปรับละเอียดเนี่ยให้หมุนปุ่มตัวนอกนะครับ มันก็จะปรับละเอียด ถ้าเราปรับตัวในแล้วมาใช้ตัวนอกนะครับ จังหวะแรกมันอาจจะมีฟรีนิดนึง พอกลไกมันดีดเข้าที่นะครับ มันก็จะปรับได้ละเอียดตามปกตินะครับ จุดหมุนทุกจุดจะใช้วิธีการปรับแบบนี้ทั้งหมด ถัดมาเป็นตัวปรับเอียงนะครับ ก็มีสเกลบอกองศามาให้ แล้วก็สุดท้ายคือตัวปรับก้มเงย ซึ่งก็มีองศามาให้ด้วยเช่นกันนะครับ ระบบเพจเนี่ยเป็น ARCA System ซึ่งสามารถใช้ร่วมกับเพจของ ARCA ได้หมดนะครับ แต่ว่าเวลาเอาเพจมาใช้เนี่ยให้ดูตัวน็อต Safety Lock ว่าไปชนกับฐานด้วยหรือเปล่านะครับ เวลาใช้ข้ามค่าย ระบบล็อกของ Benro อันนี้เนี่ยผมชอบมากนะครับ มันจะมี 2 จังหวะที่เป็น Safety Lock จังหวะแรกเนี่ยหมุนเพื่อคลายนะครับ มันจะสามารถขยับได้ ให้ดึงปุ่มขึ้นนะครับ เราหมุนต่อมันจะสามารถปลด Quick Release ออกได้เลย มีระดับน้ำมาให้ 3 จุดนะครับ สามารถดูระดับน้ำได้ในทุกท่วงท่าเลย ระบบการทำงานก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ง่ายๆแค่นี้เท่านั้นเอง ขั้นตอนการใช้งานนะครับ ก็ติดเพจเข้ากับกล้อง ใส่กล้องเข้าขาตั้ง หมุนปุ่มในเพื่อปรับทิศทาง หมุนปุ่มนอกเพื่อปรับละเอียด เท่านี้เอง เรามาลองทดสอบความละเอียดแล้วก็ความแม่นยำในการปรับตั้งดูครับ อย่างแรกเนี่ยมาดูความแม่นยำของระดับน้ำนะครับ เทียบกับเครื่องวัดที่มีความแม่นยำระดับบวกลบ 0.2 องศานะครับ ผมลองปรับขาให้ได้ระดับน้ำมากที่สุด แล้วลองวัดด้วยเครื่องวัดนะครับ จะเห็นว่าความแม่นยำมันอยู่ในระดับไม่เกิน 1 องศานะครับ ตรงนี้สำคัญมากเพราะว่าถ้าระดับน้ำมันไม่ตรงกล้องเอียงเนี่ยเวลาถ่ายภาพพาโนมันจะฟ้องในภาพนะครับ แล้วมันต้องมาแก้ที่โปรแกรมอีกทีหนึ่งต้องมาตัดส่วนภาพออก ซึ่งขาตั้งเยอะมากนะครับ ที่มีระดับน้ำแต่ระดับน้ำไม่ตรง มันเอียงไปหลายองศามากนะครับ เวลาถ่ายพาโนมาออกมานี่เอียงแทดๆๆเลยนะฮะต้องมาตัดกันเยอะเลย ภาพแรกผมจะลองถ่ายภาพในอาคารนะครับ โดยตั้งกล้องให้ได้ระดับน้ำทั้ง 3 แกนนะฮะลองดูนะครับ ภาพตรงเป๊ะไม่เอียงเลยนะฮะไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์ในการแก้ไขเลย ลองมาดูความแม่นยำแล้วก็ความละเอียดนะครับ เริ่มจากแนวตั้งก่อน ตั้งกล้องแนวนอน แล้วแพนให้ได้ในมุมที่ต้องการ จะเห็นว่ามันปรับได้ง่ายมากนะครับ แล้วก็แม่นมากๆ มันจะไม่เหมือนหัวบอลที่แบบ มันปรับทีละแกนไม่ได้ฮะ ปรับแกนนี้แกนนั้นแถมตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย มาลองถ่ายภาพ macro แล้วจัดองค์ประกอบให้เป๊ะๆนะครับ หัวเกียร์ Benro ตัวนี้เนี่ยมันจะละเอียดมากๆนะครับ เราสามารถปรับได้ทีละนิดแบบ 0.1 องศาได้เลยนะครับมันทำให้เราสามารถจัดองค์ประกอบได้อย่างแม่นยำนะครับ เวลาที่เราถ่าย macro หรือใช้ super telephoto โอเค เสร็จแล้วง่ายไหม มาลองใช้กับ telephoto กันนะครับ ว่าจะยังนิ่งไหม โดยผมจะใช้เลนส์ 70-200 นะครับ แล้วก็ ถ่ายที่ระยะ 200 ปิดระบบลดการสั่นไหว แล้วก็ขยาย 100% ด้วยนะครับ ลองดูนะครับ จะเห็นว่าจัดองค์ประกอบได้ง่ายมากๆ ลองขยาย 100% นะครับ แล้วก็ปรับตำแหน่ง นะฮะทีละนิดทีละนิดเนี่ยจะเห็นว่ามันแบบเป๊ะมาก มาลองดูการใช้งานภาคสนามกันบ้างนะครับ ในการใช้งานภาคสนามนะครับ ในช่วง 2 ปีนี้ผมใช้หัวเกียร์ในการถ่ายภาพแทบจะ 100% เลย เพราะว่ามันแม่นยำแล้วก็เบาด้วยนะครับ เลยแทบจะไม่ได้ใช้หัวบอลเลย คราวนี้เรามาดูจุดที่ผมชอบ แล้วก็จุดที่อยากให้ปรับปรุงของหัวเกียร์ Benro รุ่นนี้กันบ้างนะครับ เริ่มจากจุดที่ชอบก่อน อย่างแรกเนี่ย Benro GD-3WH เนี่ยปรับละเอียดแล้วก็เป็นแบบเกียร์ในทุกๆแกนนะครับทำให้มันสามารถปรับตำแหน่งได้แม่นมากๆเป๊ะๆตลอดเวลาไม่ว่าจะแนวตั้งแนวนอนแนวเอียงได้หมดนะครับอันที่2ที่ชอบคือเบาเห็นตัวใหญ่ๆนะครับแต่มันเบานะครับแล้วก็เบากว่าหัวเกียร์ทุกอันที่เคยใช้มาเลยนะครับ3ก็คือแข็งแรงมากสามารถรับมือกับ telephoto ได้อย่างสบายๆเลย อย่างใช้ GFX 100 ติด 250 f4 กับ 1.4x เนี่ยซึ่งออกมาประมาณ 280 มิลนะครับหนักประมาณสักเกือบ3 กิโลเนี่ยรับมือได้สบายๆเลยนะครับ เรื่องที่ 4 ที่ชอบนะครับคือระบบ Safety Lock ของ Benro ซึ่งออกแบบได้ฉลาดแล้วก็ปลอดภัยหายห่วงเลย อันที่ 5 ที่ชอบนะครับคือระดับน้ำแม่นมากเวลาถ่ายภาพพาโนเนี่ยด้วยหัว Benro มันจะตัดส่วนน้อยมาก 6 ก็คือทนนะครับไปใช้งานแบบเจอดินเจอทรายลงน้ำเปื้อนโคลนเนี่ยไม่มีปัญหาในการใช้งานเลยนะฮะเวลาเลอะมากๆก็ฉีดน้ำล้างออกจบ 7 ก็คือมันถูกมากนะครับราคาถูกกว่าหัวเกียร์คุณภาพดีๆทุกตัวที่เคยใช้มาเลยนะครับโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับเจ้าตลาดจากยุโรปเนี่ยถูกกว่ากันลิบลับเลยนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาในเรื่องความเสถียรด้วยอีกอันนึงนะครับก็คือกึ่งกลางของฐานติด plate เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางจุดหมุนนะครับทำให้เวลาถ่ายภาพพาโนเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่อง parallax มาถึงจุดที่อยากให้มีการเพิ่มเติมกันบ้างนะครับ อันแรกก็คือวงแหวนด้านในสำหรับการปลดล็อกเกียร์มันแข็งไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าทำเป็นปุ่มเรียบๆพุ่มยางให้ใหญ่กว่าปุ่มปรับละเอียดหน่อยก็น่าจะใช้งานได้สบายขึ้นนะฮะ อันที่2ก็คือน่าจะมีระบบปลดล็อกของทั้ง3แกนปลดล็อกและค้างไว้เลยนะครับทำให้เราสามารถหมุนทั้ง3แกนได้พร้อมกัน มาถึงบทสรุปของหัวเกียร์ Benro GD-3WH ตัวนี้กันบ้างนะครับ จุดที่เป็นจุดแข็งนะครับก็คือความแม่นยำมันสามารถปรับละเอียดได้ในทุกแกนเลยนะครับ ราคาถือว่าถูกมากสำหรับการเป็นหัวเกียร์และสำคัญก็คือมันเป็นแมกนีเซียมด้วยนะครับแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเบาตัวอาจจะไม่เล็กมากนะครับเพราะฉะนั้นการพกพาเนี่ยอาจจะไม่ได้สะดวกที่สุดในหัวเกียร์ทั้งหมดแต่ก็สะดวกมากนะครับสำหรับผู้ที่สนใจหัว Benro ตัวนี้นะครับหรือว่าขาตั้ง Benro เนี่ยสามารถสอบถามได้นะครับที่บริษัท Vantage Marketing ก็เบอร์โทรก็อยู่ที่ description เลยนะครับว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่มีขายที่ไหนนำเข้ามาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น หัวรุ่นนี้หรือว่ารุ่นไหนหรือว่าขาตั้งของ Benro นะครับคุณภาพดีมากซึ่งผมก็ใช้งานอยู่ด้วยนะครับ